ฟ้าชลาลัย
ใช่ครับ
ค่ะเป็นไงคะเอาคนไหนน่านฟ้าคนไหน
ผมน่านครับผมนี่คุณ
เออ
ผมฟ้า
ฟ้า
ฟ้า
ชลาลัยคือ
ชลาลัยหาย
หายชลาลัย
ผู้ชายครับ
ชลาลัย
บ้าน
สลา
ใช่
ชลาอยู่นี่
อ่าชลาลัยมา
ชลาลัยน่านฟ้าชลาลัยครับ
สลาแล้ว
ชลาแล้ว
ชลาแล้วอุ้ย
ใช่ก็จริงๆเป็นเป็นละครที่เอ่อมีความแบบ
ช่องเก้า
สำหรับผมนะรู้สึกพูดได้เลยป่ะครับ
พูดได้เลยครับพูดได้เลย
เป็นละครที่มีความซับซ้อนในความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะแล้วเป็นความสนใจของละครเรื่องนี้สำหรับผมก็คือ เป็นละครดราม่าที่พูดถึงความสัมพันธ์ที่ผมว่าทุกคนอ่ะจะเข้าถึงได้ เพราะมันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างแบบ feel พี่น้อง ความสัมพันธ์ของคนที่แบบเป็น love at first sight ไม่ใช่ไม่ใช่กับผมนะครับกับชลาลัยอะไรเงี้ย
อืม
ร้อนตัว
คือคือแล้วก็มีเรื่องของแบบครอบครัวที่แบบเอ่อทำให้มันเป็นดราม่าในเรื่องนี้ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็คือใครที่ชอบดูละครดราม่าที่แบบสามารถ
อืม
relate ได้ในชีวิตจริงเนี่ยจะชอบละครเรื่องนี้ครับ ส่วนตัวเองเนี่ยรู้สึกชอบมากเพราะว่าเราได้เล่นอะไรที่หนึ่งโตขึ้นสองเป็นบทที่แบบไม่ใช่แค่แบบความรักแบบรักแบบปกติ มันมีแบบรักแล้วก็มีดราม่าของแบบความว่าพี่น้อง มีความดราม่าของคำว่าครอบครัว แล้วก็แน่นอนครับดราม่าของคำว่าแบบคนที่แบบคู่ควรกับชลาลัยพอๆกับเราเลย
อืม
มันก็เลยเป็นอีกอีกจุดหนึ่งในการแสดงที่ผมรู้สึกว่าอยากให้แฟนๆได้ดูผลงานของผมในเรื่องนี้ครับ
อืม
character ของน่านเป็นยังไง
พี่น่านเป็นยังไง พี่น่านก็เป็นเป็นผู้ชายที่ดุแล้วก็หวงหวงน้องมาก แล้วก็พร้อมที่จะปกป้องทุกวิถีทางด้วยนิสัยเขาจริงๆเป็นคนเป็นคนปกตินั่นแหละ แต่ว่าพอมันมีเรื่องที่เข้ามาทำให้ชีวิตของเขาแบบต้องลุกขึ้นมาปกป้องน้องอะไรเงี้ยเขาก็พร้อมที่จะแบบสู้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือจะเป็นใครที่มีพลังอิทธิพลมากน้อยแค่ไหนเขาก็พร้อมที่จะปกป้องน้องเขาหรือคนที่เขารัก
อ่ะ อ่ะฟ้าล่ะเป็นยังไง
ครับก็ของฟ้าก็เป็นหัวหน้างานนะที่แบบได้รู้จักกับน้ำหรือว่าชลาลัยนะฮะก็ชอบตั้งแต่แรกเจอมันมีโอกาสมีแบบเป็นเรื่องของแบบจะบอกว่าเป็นพรหมลิขิตก็ได้หรืออะไรเงี้ยที่มีโอกาสได้เจอกันหลายครั้งหลายคราแต่ว่าก็โดนขีดเส้นด้วยพี่ชายเขานี่ด้วยพี่ชายเขาแล้วเราก็เอ๊ะทำไมพี่ชายกับน้องสาวแต่ว่าความสัมพันธ์มันดูแปลกๆ
อืม
แต่เราก็พร้อมจะสู้ก็ตัวละครฟ้าคงเป็นแทนของคนที่อยากจะสู้อยากจะลองเพื่อความรักอะไรเงี้ยครับผมอืมก็เป็นอีกหนึ่ง
อืม
part แล้วก็มี part ของกับออฟฟิศด้วยที่ก็จะมามีความตลกมีความ comedy มาคั่นดราม่าตรงนี้ด้วยฮะก็มี part ครอบครัวคือแต่ละเส้นเรื่องมันยุ่งวุ่นยุ่งเหยิงมากเลยนะแล้วก็นี่อ่านบทจนถึงตอนจบมันแบบโอ้โหยิ่งตอนหลังๆยิ่งขมวดปมกันวุ่นวายมากครับผมสนุก
อืม
เจมส์เป็นเจ้าพ่อดราม่าสุดดูเป็น
ครับสนุก
ก็อาจจะเราไม่เคยเราเคยเล่นดราม่าที่เป็นเอ่อที่เหมือนตอนที่เราโตขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะเคยเห็นไม่ไม่เป็น feel นี้เป็นแบบสามีภรรยาเป็น feel แบบดราม่าเรื่องแบบที่เป็นดราม่าบู๊อะไรอย่างนี้แต่อันนี้คือเป็นดราม่าที่รู้สึกว่าไม่เคยได้ไม่ไม่ค่อยได้เห็นก็คืออย่างที่บอกดราม่าระหว่างคำว่าพี่น้องแต่จริงๆมันไม่ใช่พี่น้องกันจริงนะครับแต่ว่า
อืม
ผมเชื่อว่าหลายๆคน จะเข้าใจ feel นี้ว่าเออคำว่าพี่น้องเนี่ยเราก็แบบมีความสัมพันธ์พิเศษกับใครคนใดคนหนึ่ง ผมก็เลยรู้สึกอยากเอา moment เนี้ยมาเล่น แล้วก็พอได้มาเล่นปุ๊บ ก็ขยายเป็นแบบละครที่แบบมีดราม่าด้วยก็เลยรู้สึกว่าแบบ น่าจะคนดูน่าจะชอบครับ
เจอกันครั้งแรกกับนิชาด้วยเป็นยังไงบ้าง
ครั้งแรกกับนิชาครั้งแรกกับมีนด้วยเอ้ยมีครั้งที่สอง
อ่าใช่ใช่
เคยเล่นรับเชิญด้วยกันก่อนซุปตาแล้วก็
ซุปตา
มีกับนิชาครั้งแรกนิชาต้องบอกว่าเป็นเป็นชาลาลัยที่ perfect มากครับ เพราะว่าด้วยด้วย character ของนิชาเองเป็นเป็นเด็ก แล้วก็เด็กกว่าเราหนึ่งสองเขาก็มีความแบบสู้เหมือนตัวชาลาลัยเลย มันเลยทำให้แบบเข้าถึงตัวละครได้ง่ายมากๆครับแล้วนิชาก็คือเป็นต้องบอกว่าเรื่องนี้อยากให้ดูเนาะเพราะว่านิชาคือเล่นดราม่าแบบสุดมากเหมือนกันครับ
อืม ใช่
มีหลังเป็นไงกับกับการมาร่วมงานพี่เจมส์
เอ่อร่วมงานกับพี่เจมส์โอเคครับดีเลยฮะแต่ว่าถ้าร่วมเล่นเกมก็เครียดอยู่
ใช่กำลังจะถามต่อว่าทำอะไรกันในกองสองคน
เออ
เมื่อคืนเล่นเกมด้วยกันแล้วแพ้ทุกวันทุกตาเลยฮะเครียดแล้วก็
ใช่เล่นไปสิบตาก็แพ้ไปสิบตา
<laughs> ดีดีครับร่วมงานกับพี่เจมส์แบบพี่เจมส์เป็นพี่ที่น่ารักมากเนาะครั้งแรกเราเจอกันจริงๆเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วพี่เจมส์แบบเป็นคนแบบ
อืม
detail มากเป็นคนที่แบบชวนคุยชวนให้เราแบบสบายใจไงอยู่ในกองก็เลยสนุกมากทุกๆคิวคือแบบเออเหมือนมามาเล่นมาสนุกกันอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าในเรื่องก็คือ
อืม โอ้โหต้องฟาดฟันกันแบบมีแต่เราเข้าซีนด้วยกันมีแต่แบบไม่พอใจกัน
ยิ้มให้กันบ้างไหม
ตอนตอนจบอย่างเดียวมั้งฮะ
น้อยมากเออได้มีซีนเดียวมั้งครับ
เออ
ตอนจบอย่างเดียว แต่คืออย่างที่บอกคือด้วยความที่ว่าตัวละครเขาคือเขาต้องการจะมาสู้เพื่อความรักของเขา เราก็ต้องการปกป้องความรักของเราเหมือนกัน มันเลยทำให้เราเจอกันเนี่ยจะไม่ค่อยยิ้มแย้มให้กันจะเป็นการเหมือนแบบฟาดฟันกันแย่งชิงกัน
<laughs> ลงรอยกันอืม ใช่
แล้วก็เอาชนะซึ่งกันและกัน
ใช่แล้วถ้าอืมโอเค
ซึ่ง อย่างที่น้องบอกคือเอ่อเขาเองก็เป็นตัวละครที่พร้อมเพรียงทุกอย่างสำหรับชาลาลัยพอๆกับเราเลย เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องแบบแย่งชิงกันนิดหน่อยครับ
ใช่แล้วผมรู้สึกว่าในมุมของในมุมของคนดูอ่ะก็น่าจะแบบมีให้เชียร์ทั้งสองตัวนะคือแบบแต่ละมุมมันก็มีมุมของตัวเองที่มันแบบอ่ะมันก็ถูกอ่ะ
ใช่ แต่ละคนมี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 เออมีเขาเรียกว่ามีความต้องการแล้วก็มีมุมของตัวเอง
ใช่
แตกต่างกันมากๆ อยู่ที่ว่าชาลาลัยจะเลือก
คนไหน
ใคร
วันไหน
ครับผม
ค่ะอ่ะฝากเลยค่ะเป็นในปีหน้าได้ดูแน่นอนเรื่อง
อ่ะฝากฝากครับ
อืมก็ฝากเอ่อน่านฟ้าชลาลัยด้วยนะครับ
นี้
ละครเรื่องนี้ต้องบอกว่าเอ่อพี่เจษก็คือเต็มที่มากๆนะครับ
อืม
เป็นละครที่ผมว่าหลายๆคนจะดูแล้ว get ถึงความสัมพันธ์ว่าเออเนี่ยคำว่าความรักเนี่ยมันจริงมันมีหลากหลายรูปแบบมากนะครับ รักแบบ feel พี่น้องรักแบบครอบครัว รักแบบ feel love at first sight นะครับ ก็ฝากน่านฟ้าชลาลัยด้วยนะครับ เมื่อไหร่ครับผม
อ่ะ
เมื่อไหร่ล่ะเมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้อะ
ปีหน้า
ปีหน้า
โอเคครับปีหน้าครับฝากด้วยครับน่านฟ้าชลาลัยครับ
ปีหน้าจ้ะลูก
โอเคขอบคุณ
อ่ะโอเค
<laughs> กำลังฟัง
ค่ะ
ขอบคุณ
เพลินๆ
ครับขอบคุณคร
โยนัไม่รับให้มัน
บ
เยอะ
ดี